นั่น
อุ้ย
แต่ว่า
พี่น้องมื้อนี้ครับ
มันแถมให้แบบงามๆเลย
ขาครับครับผมนำทางเด้อครับนี่ มื้อนี้ครับพี่กิ๊กอันเปิดเนี่ย
จับมันจับ จับแล้วจับแล้วนี่ พัวพัว พัวเป็นจุ่มเลยนี่อีกจุ่มหนึ่ง
จุ่มมันซี่พุ่นเนาะ
ปื๊ดอุ้ยหา
มื้อนี้ครับพี่น้อง หาบ่
พี่อุ้ยคือว่างามแฮงแต่บาดนี่
ป๊าดพี่น้องมานี่พุ่นนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว
โอ้ย นี่ครับผม
เป็นหมูเลยจ้า
เป็นหมู่ครับผมครับ
เป็นหมูแล้ว
พี่ครับผม
จุ่มหลายอยู่เด้อพี่น้อง
จุ่มสี่อยู่นำกันครับผม
โอ้ยพี่น้อง
ได้สายอยู่เนาะ
ปลา เจอแล้วเป็นหมูเป็นหมู
เอ้ามันครับผมพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นโอ้ย
เอาดอกบานก็ได้
นี่ที่เดียว โอ้สิเกินห่างเนาะ
สัญญาณ อุ้ย
ขาตันด้วย
ขาตัน
ดอกมันจะใหญ่
เฮ้ย
ผึ้งแดงข้ามครับผม
ปาด
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่27หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
27 มิถุนายนปี67จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้า พิกัดมื้อนี้ก็ เขาปลาลางก่อนเนาะจ้าของบ้านหนองเม็กค่ะตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
แม่นครับผม
ลุ้นไปชมกันแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้าหาปลาลางนี่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผมไปลุ้นกันครับผม นี่ครับผมเปิดงานดอกแหลกแหกมันเป็นเห็ด ผึ้งเขาขาขนคือเก่าครับผมขันปลาลางปลาย่างครับผมปลาย่างนา
เขา กะกุเลยเนาะ
ไปคู่สวยๆครับผม ดอกกำลังตัวออก
จ้ะ เอาดอกนี้
ดอกนี้บานเลยเนาะ
ดอกนี้บานแล้วจ้ะแต่ก็ยังงามอยู่หลายท้องเพิ่น
ทองเหลือง
จ้ะ จ้ะอยู่กอหญ้า ดอกนึงจ้ะ
ก้อนหญ้าข้อมเปล่าเนาะ
นี่จ้ะ ขาต่ำเท่าไหร่ นี่ดอกนี้
ได้ละ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน เพิ่งสาดครับผม
จ้ะ ดอกนี้ก็เหลือแต่ขาเนาะ เอาได้บ่ได้
แม่งกิน เอาได้บ่ละดอก
หาอะไรสิเน่าแล้วว่าจักฝนหุ่นไหนนี่แม่นอีหลีไอ้
เอาไม่ได้ เปื่อยเบิด ละโงกขาวครับผม
เจอระโงกอยู่จ้านึกว่าสิบ่เจอกัน
เนาะ
ถือสีขาวก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ขาวบริสุทธิ์ก่อน
ลิปสติกมันใหญ่ปะ
<laughs>
เอาไอ้ ห่มนี่แต่เก่าเพิ่นน่ะจุ่มบักใหญ่หนึ่งบัดนี้คือเป็นจังซี่
หลอดลุงเนาะ
เป็นจั่งใด
ฝนบีบหลายไม่คิก คนอีกไม่คิกคนอันนี้ก็ละโงกขาวคือกันขางกันมาครับผม
ว่าแม่น
หมู่เพิ่นนั่นแหละครับแต่
ละโงกเหลืองอโลดเนาะความเพิ่นน้อยเนาะ
น้อยแห้ง เห็นแต่ละโงกเหลืองเด้อหน่อยซ้ำนี่
เนาะ ละโงกขาวก็น้อยคือกัน ไข่บ่อ้าย
ไข่เพิ่นบัดนี้
เอาไข่คือจั่งซี้
เป็นแต่ไข่เป็นแต่จุ่มใหญ่เนาะ
สีตรงๆ จ้ะ
คันเพิ่นไปจุ่มสิใหญ่อยู่ตามกี้
ง่ายอยู่ดอกจ้ะ
สงสัยฝนบีบนี่แหละครับ พอฝนตกดูเพิ่นก็เฮ็ดให้ดอกบ่ค่อยใหญ่เด้ครับ ครอบเอาบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ดินเย็น เอาก่อน แต่เก่าห่มนี่ดอกข้าวกำปั้นนี่เนาะ
ดอกใหญ่เนาะ แม่น
นี่ครับผม ระโงกเหลือง บานเพิ่นก็เอาไว้ทำเชื้อ เอาแต่จุ่มเพิ่นนี่แหละครับ โอ้ จุ่มก็บ่ใหญ่ บานเพิ่นใหญ่ เอา นี่ครับผม
โอ้ย อ้าย
สีส้ม
บ่คือเสือปานใดเนาะ เสือสีแดง
เสือสีแดงมื้อนี้ครับผม แต่ว่าเห็ดสีส้ม <laughs> สามนี่ครับผม โอ้ย
จุ่มสามเนาะ
จุ่มสามครับผม
คือบ่จุ่มเป็นแถวแน่เนาะ
ขอบ่ฮู้มื้อนี้ <laughs>
สวยๆ จ้ะพูนอีกดอกนึงไง
ไป ดอกนี่เพิ่นอยู่ห่างกันแฮงมื้อนี้
อ่ะ บ่ใหญ่นะ
เนาะ โอ้
น้อยๆ น้อยๆ แต่ใจใหญ่
<laughs> เกิดอยู่ไกลหมู่บ่
แม่น บ่ย้านหยังเลยจ้ะ สาดต่อจ้ะ
ดอกงามเนาะ
ดอกงาม ขาตันดีจ้ะ จ้ะ ดอกนี้ก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ
จ่อยนี่
บานอีกแล้ว พ้อกันตอนบานพี่น้องเอ้ย
บานกับบานใหม่ๆ งามๆ อยู่ครับผม อ้าว บานเก่าครับผม พอรุ่นนี้สปอร์เพิ่นโลนลงเบิดแล้วล่ะครับผม โลนลงสู่พื้น
โอ้ย บานอีกแล้วจ้า
บ่ได้มามื้อนึงกับบาน
เหลือหนึ่งจุ่ม แต่ก็สีเพิ่นสวยเนาะ
แม่นครับ
เป็นสีเหลืองส้มจ้ะ โอ้ย พี่น้อง
ได้สายอยู่เนาะ
คือแล้วเป็นหมู่
เอ้า เป็นหมู่ มันๆ ครับผม พุ่น พี่น้องเอ้ย พุ่น เอ้ย
เอาดอกบานก่อนเด้อ
เอาดอกบานก่อนเมื่อกี้ ดอกบานกับบานใหม่
ๆ ตามมาเป็นดอกบาน
นี่ครับ จุ่มเพิ่นบานเอ้ย
อันนี้ก็เทื่อสิฮอดเฮือนอาจจะบาน <laughs> เพราะว่าเพิ่นจุ่มใหญ่เนาะ
ทุกนาทีเพิ่นคอยบานออกไปเรื่อยๆ ได้เห็ดอันนี้
แม่น
เห็ดระโงกนี่ครับผม
เก็บซ้ำนี่เพื่อสิฮอดบ้านบาน
คันจุ่มๆ จังซี่ก็งะออกมาน้อยหนึ่งครับผม
อุ้ย งามเนาะ อ้ายเนาะ ขาเพิ่นแหม
ยาวดี
ป๊าด ขาสวย
ขางามมาก
ขางามแฮง
ขายาว ขาเดียว
ขาเรียว ขานางแบบพี่น้อง จ้ะ
ไม่ฉีกบาด
อุ้ย
นี่ครับผมเบิ่งแน่ครับบานจูมมีเขาไปหอดในพุ่นนะครับ
บานก็มี บานก็มีจูมก็มี
พูนจูม ไข่อยู่พุ่น
ถ่ายไปเมื่อกี้สิเก็บไว้แล้ว
<laughs> เอาเก็บเลยเมื่อกี้ บานกับบานเห็นไหมครับผม
จ้ะ
จูมผลว่าใหญ่แห้งกว่าไดเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้อยู่ผลสองไข่ติดกันอยู่พุ่นก็มี
ไปสลัดอ่านละอายจะเปล่าบอกไป
<laughs> เออถอดแล้วเลยทั้งในเมื่อกี้
แล้วไม่คิด
เห็นไหม
เห็นอยู่ให้เมื่อกี้เขาไปก่อน
นี่
ขาดตดใหม่สิเอาจังไดอ้าย
โอ้ จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
อึ๊บ นี่
ใช่ละโอ้แต่ก็แม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยนี่มันขิงเนาะ นี่อีกนี่อีกเอาเท่านี้กัน เพิ่นอยู่นี่หกแน่นอนในนี้นี่
แม่นจ้ะ ไอ้เธอกล่องไป
ใช่ละ
นี่
โอ้เอา
แม่นนี่น่ะนั่น
เคลียร์ลงคอรอเลย
เมื่อกี้แม่บ่เห็นเมื่อกี้เห็นใบตองเพิ่งก็ได้เขี่ย
เพิ่นก็กิ่งเลย
แม่นจ้ะ
โอ้พุ่นเพิ่นเอาเท่านั้นเมื่อกี้เห็นไข่มันมาเมื่อกี้ยาน
นี่เด้นี่เด้
มันอยู่ข้างเธอพูด
แม่นอยู่ อันนี้ก็แม่นไง
แม่นเนาะ
เอ้าเดี๋ยวกัดบ่
เอาไข่ก่อนก็ได้ไม่คิดนะเดี๋ยวไม่กี้คิดเอง
ไข่ก่อนเนาะ ฮะ
เดี๋ยวไข่แตก
<laughs>
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่นะพี่นะ
อ้าว
ไม่ใช่ไข่ม่วนนี่บ่แม่นเลยนี่
งานเข้าแล้วสิ พาเบิ่งกระหูเนาะแข็ง
บ่มัน ผิดปกติก็เลยผ่าไม่ใช่
เป็นไข่ละงาครับผม
พี่จังแม่น
ของแท้อยู่ที่ได้ครับบัด
เหยียบบ่เป็นหยังซะไข่ละงะ
โอ้โหนึกว่ามันเพิ่นเนาะ มันไข่ละโงกเหลือง แกมอยู่น้ำเขาเซ้ย พี่น้องเอ้ยก็ต้องระมัดระวังเบิ่งนะครับผม บ่มั่นใจก็พาเบิ่งเลยครับผมแกะเบิ่งหัวแบบ
นี่บ่แม่นอีกแล้วนี่
อู้ไข่ใหญ่บ่แม่นเด้อครับนะ
ไข่บักใหญ่
ถ้าเบิ่งเมื่อกี้ผ่า
เบิ่งเด้อสิผ่า ดอกเพิ่นสินิดเดียวจ้ะนั่น
ปุ๊บ อยู่แค่จอมเนาะมันน่ะก็เป็นโฟม
นี่ดอกมีแค่นี้นิดเดียวม่วนนี่บ่แม่น เกิดด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เขาขาขนดอกคืองามแท้
ปาดเนาะ
จ้ะสมบูรณ์แบบแฮง
จุ่มสีอยู่น้ำกันครับผม
เหลืองเนาะ
แม่นครับ
แต่บ่เลี้ยงใส่หลายเนาะ
บ่ครับ
ทำนี่ก็สะสมไปละจ้ะ
หนึ่งโอ้
ผึ้งแดงขาลายจ้าอ้าย
<laughs> ผึ้งแดงขาลายครับบ่หันเก็บเห็ดละโงกมารัวๆ ก็เลยหลง ปลาลังก็กำลังออกมาด้วยกันครับผม
ลงเลย
ขานะ พุ้นอีกดอกหนึ่งอ้าย แม่นบ่
ใช่จ้ะ แม่น แม่น หกแน่เนาะ
จ้ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ดอกนี้มันคือขานางแบบข้างในแท้
เรียวมาก
ดอกนี้งามนะอัน
จ้ะ
ไงเพิ่นเนาะนี่ดอก
แม่นจ้ะ อุ้ย ขา
แบบงามแล้วนี่นะ
จ้ะ
โอ้ย อยู่ในเงาไม้คักพี่น้องพุ่นน่ะ
ฮากไม้
ฮากไม้ทับกันเนาะ
จ้ะ
เต็มแล้วเด้อครับ ตาหนึ่ง
เอา
เอาอีกใส่ครับผม
ตาน้อยเต็มแล้วจ้า ยังตาหนึ่ง
สองดอกซ้อนกันเลยนะ
สาม
สามบ่
นี่
โอ้ย
ดึงออกมาเพิ่นนี่ แฝดติดกัน จ้ะ
ลดความอวบลงแน่เนาะ
จ้ะ
ที่แรกคนอวบดีเด้อครับป่านี่ แต่ก็ถือว่ายังงามอยู่ครับผม ผึ้งแดงขาลาย โอ้ย ดอก
ดอกน้อย
คือเพียว
คืองอลองของสิ
สีเดียวกับเสื้อบัด
เพียวๆ เรียวๆ เอาแม่น
<laughs> พี่น้องมานี่พุ่นนะ
อุ้ย
โอ้ย
แล้วเจอแล้ว เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว
นี่ครับผม
เจอเป็นหมู่เลยจ้า
เป็นหมู่อยู่ครับผม ครับผม
เจอเป็นหมู่แล้ว
พี่ครับผม
ปูนหลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าม่วนน่ะบานเนาะ
บานพุ่น ล่มก็มีเบิด
เสียดายเนาะ
เสียดายครับ เสียดาย เมื่อวานนี้ข้าขึ้นภูครับผม
ปลาล่างเพิ่นก็ออก ลอยออกเนาะ
แม่นครับผม
ลอยออกคักคือกัน แต่ออกเป็นหมู่ใหญ่ คันหงสิหาปลาล่างในเมื่อวาน บ่ขึ้นภูให้มา
<laughs> ไปคิดฮอดเขาคือเก่าหั่นล่ะ
เป็นน้ำอายนี่แหละ จอบแต่คือฮอดเขา
บ่คิดฮอดเขาจังได๋ เมื่อวานก็หมานอยู่เนาะ
ก็หมานอยู่ <laughs> หมานเห็ด หมานเห็ดอันผึ้งแดงขาลายเนาะ วานนี้เนาะ
แม่นครับผม
สองสามมื้อคิดฮอดเขาโลดจ้ะพี่น้อง พ่อกิ๊กเนี่ย
บานก็สิเอาเด้อครับมื้อนี้ บานงามแฮงครับผม พุ่น เอิ้ด นี่มันคักหลายครับผม
นี่ดอกใหญ่แฮง
จะสะออนเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ครับ ตัวนี้ก็กำลังงะครับผม เออ พี่
ฝนตก ฝนแน่เนาะ ฝนกระ
แม่นครับผม ฝนกระแทกเพิ่นครับผม ล้มเลย
หมูเตะอยู่บ่
หมูอยู่บ่
จังหวะที่คือล้มไปคนละทางเนี่ย นักฝนเนาะ ฝนกระแทกเนาะ
แม่นครับ ใหม่ๆ เด้อครับนี่
ใหม่ๆ มึงเนี่ยติดกันอ้ายเอ้ย
เมื่อวานนี่ก็มีจูมงามครับ
ว่านี่จูมหลายสายทีละอ้าย
เอ้า มื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าแล้วครับผม แกงกับข้าวพริกข้าวเกลือเด้อครับผม
เอ้ย ดอกบานเฮาสิเต็มตาละ
เอา ไปบ่ทันเบิดหม่องสิไปเด้อครับนี่ สิเต็มสองตาแล้ว เทิงบานเทิงจุ่ม
ถ้าเต็มก็เอาบานใส่ถุง ถ้าเต็ม
ก็เอาบานใส่ถุงไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ามีเห็ดต่อไปอีก เอา แบบงามครับผม
จุ่มลุบอยู่ลงนี่ลง เห็ดบ่อาบน้ำจ้า อีกดอกนึงบ่
บ่
แม่นนะเนาะ เด็ก
ใช่ล่ะ เอา ว่าอยู่ไสอยู่นี่บ่
ดี หันก็แม่นดอกน้อย แต่มันคิดสิปกไว้นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ จ้ะ เฮ้ย
ผึ้งแดงข้ามครับผม
ปาด
ดอกใหญ่คัก
เอาดอกใหญ่แท้ ดอกเดียวแกงอิ่มเลยเด้นี่
แม่น
ปาด โพดโพ ผักหมูผักแตง ท้องเหลืองหอยเลยเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ย ตก จูมเพิ่นจ้ะ
จูมก็ใหญ่เนาะ
จ้ะ แต่ว่าขาคือบ่ตัน
ขาบ่ตัน ค่อยไปเอาออกอีกอยู่บ้าน ตัวใดมันเน่าก็ตัดออกนะครับผม
ดอกขนาดปลาขาตันอยู่
ดอกนี่ก็ใหญ่งามขนาด แต่ว่าขาหั้นคือสิบ่ปลอดภัย
ขาบ่ปลอดภัยอ้าย
แต่ดอกงามเนาะ
ขาไม่ตัน
ค่อยไปซ่อมเอาอยู่เฮือนเนาะ
จ้ะ ดำ
อุ้ย
ขอโทษค่ะ <laughs> หมวกหลุด
ดึงเอาแต่หมวก
ดึงแฮงหลายเนาะ หมวกหลุดเลยเนาะ
เพิ่นติดกันเด้อ แม่นบ่ สอง หน้า
จ้ะ อ้าว พอแล้วจ้า พออีกแล้ว เดี๋ยวสักดอกเนี่ยนี่ สักดอก
หลายอยู่เด้ สามสี่ดอกอยู่ตัว
ได้บ่เนี่ย <laughs> หลายแล้วบ่เนี่ย
เอาในช่วงเห็ด
โอ้ย ดอกนี่
บ่หลายก็ถือว่าหลาย อ๋อ
ปวกกิน ไว้เพิ่น
ปวกกินเห็ดละโงกคือเป็นตาแซ่บแต่ปวกหลาย
ตัวมันจัง
ฮู้จักเห็ดแซ่บเนาะ
<laughs> กินเห็ดละโงกสีส้มสำนั่นเนาะ ลิปสติกสีส้ม
แบบงามๆ เนาะ มันได้ไข่เพิ่น
ไข่
เปิดไปตองไป
โอ้ย สิบอก อ้าว ของแท้บ่
ของแท้
ของแท้ ของแท้ แท้หวา
สีตรงหัวเพิ่นเด้อครับผม เพิ่นเห็นเป็นสีของเห็ดระโงกจังแม่น
เบิดเลย มีสองไข่เท่านั้นเนาะ ไข่เพิ่นจ้ะ
แม่นบ่ หยิกดู
แม่น ไข่สีเหลืองอะนะ
เนาะ นะครับผม
อันนี้ระโงกเหลือง บ่แม่นส้มเลย
ไข่น้อยครับ มันเป็นขนมไข่ขี้แก้ม
แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิจูม
ของแท้อยู่เนาะ
ของแท้ ไข่ระโงกเหลืองจ้ะ
ผึ้งแดงขาลายจ้า งามตัวละ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ
หาเล็ม
ขาสมอวบแท้
อวบดีเนาะนะ
แม่น
ตันจื้อลือ ขาตันดีแฮงพี่น้อง นี่แม่จังหวะตรฐานเนาะ
แม่น ผึ้งคำแม่กิ๊ก
โดนเห็นดอกมันข้ามก็ได้เนาะ
แต่ก็งามขนาดนี้แม่กิ๊ก นี่พี่ละ มันสิเกินห่าง
สัญญาณ อุ้ย
ขาตันด้วย
ขาตันด้วยจ้า แบบสวย
ผึ้งน้ำอ้อยครับผม
ผึ้งน้ำอ้อย
อู้ย ยังงามแม่กิ๊ก
งามอยู่เนาะ
แม่นครับ ว่าขึ้นว่าสิได้ใบใหม่
จ้ะ นั่นทองเพิ่นงามอยู่จ้ะ
อ้าว เห็ดผึ้ง
ผึ้งหวาน ผึ้งหยัง ผึ้งหว้าเด้อแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ
ผึ้งเขาแม่กิ๊ก
ผึ้งขาวๆ ไว้
แม่น
ก็บานแล้วเนาะ
จ้ะ
มีซองมันนี่ก็จังเห็นอีหยังแบบ
สีแดงๆ บ่แม่กิ๊ก
แม่น
ว้า ลิปสติกตัวนั้น <laughs> พอแล้วครับบัดนี้ โอ้ย สองหลอดน้อยๆ ผมนี่ก็บ่เคยดอกจังซี่เด้เนาะ
นี่คือดอกบักใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ครับผม
หลายโพด อันดอกนี้คือเป็นแนวนี้ คือมีสองดอก
เอาสองหลอดก็เอา
กำลังเยือนบ่อ้าย
คืออยู่
เนาะ
รอรอบหน้าเนาะ
จ้ะ
เอา บาดนี้สีเหลืองๆ เด้อครับผม บาดว่าหันเห็นลิปสติกสองหลอด
อันนี้มาเอาสีเหลืองบ่บัด
เอาสีเหลืองนะเมื่อกี้ สีเหลืองก็สามดอกนี่บ่ครับ
ก็ยังดีสะสมเติมกันไปอ้าย
เนาะ
แม่น
ใครก็บ่เห็นพอดอก
แม่นแต่ละ อันนี้กำลังใจ พอได้ย่างต่อเด้อเนาะพี่น้อง
ครับ สิพาอวยกลับแล้วล่ะครับ หานำทางเมือครับผม
จ้ะ
นี่จ้ะ
คุณเดชไปอีกสอง เกือบมีจากตัว
เฮ้ย
หมู่เดียวกันเด้ แต่ว่ามันหังใบตองปกไว้
ห่างกันแน่สักหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นที่เดียวกัน
แต่มัน
โอ้
มีจากไปนี่ก็
งามแฮง งามงามเมื่อกี้ เอาเลยเมื่อกี้ พอกิ๊กลงปิดเด้อครับบางอัน
สับสน
โอ้ย สับสนแฮง ยุ่งหลายบ่ <laughs> โอ้ งามเลยครับผม
โอ้ย
พอแล้วครับผม พอยังนอกบัดคือคักเลย
นั่น
อุ้ย
แต่ว่า
พี่น้องมึงเนี่ยครับ
มันแถมให้แบบงามๆเลย
ขากลับครับผมนำทางเด้อครับนี่ มึงเนี่ยครับเมื่อกี้กันเปิดเนี่ยไป
จะกลับจะกลับ จะกลับแล้วจะกลับแล้วนี่ พั่วพั่ว
นี่ครับผม
พั่วเป็นจุ่มเลย้นี่อีกจุ่มหนึ่ง
โอ ย จุ่มมันซี่พุ่นเนาะ
ปื๊ดอุ้ยหา
มึงเนี่ยครับพี่น้อง หาบ่
พี่อุ้ยคือว่างามแหงกระป๋านี่ หาที่ละอ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่ว่าเห็นสีทางนี้
เอาทางพี่อ้ายถ่ายรูปเก็บเก็บเก็บภาพเก็บภาพ
โอ้ เก็บภาพก่อนเนาะ
จ้า
เก็บเลยไม่ขีกไปมาหันท่ารูปก่อนครับผมงามๆมาไว้ครับผม
งามแฮงเนาะ
เนียนครับผม
ปื๊ด ปื๊ดความสวยขาเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
งามแฮงจ้ะพี่น้อง ขาเหลืองเออหอยเลยจ้ะ เบ้ยเหงาเนี่ยพี่น้อง
ไม่คิกบังมือจ้าจ้า
เอาแบบนี้เนาะ ปื๊ด <laughs> เอ้ย ขาเกียงงามแฮง อุ้ย
จะได้จะงามแห้งแต่ครับผม
สวยมากเลย
นะเอ้ย
นี่
เป็นการเป็นจุ่มเป็นโงนด้วยครับผม
ติดกันเนาะ
ติดกันมา
ไข่ปกติติดกันเลยเดี๋ยวนี้อ้าย ไปหากใหม่ได้จ้ะพี่น้อง
แม่น ปาด
อุ้ย พี่น้อง
ให้อ่างเลยเด้อครับ
อ่างเลยจ้ะสวยงามแฮงจ้าพี่น้อง อ๋อเขาก็เต็มสองตาแล้วอ้ายบัดนี้
นะครับเต็มซองกระตาเลยครับผม
เต็มจ้ะเต็มเต็ม
สิได้ผ้าอวยกลับแล้วครับที่นี่
ไปบ้านนี้กลับบ้านได้
นี่ครับผม การ
วันนี้อีกอ้ายอ้าย
ใส่
นี่อ้ายเกือบเหยียบ
อุ้ยมัน
นี่ เอ้ยบ่แม่นสิเหยียบไปและบ่
สุยอยู่บ่เมื่อกี้
หุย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 พี่น้อง
อุ้ยไม่ได้ดึงไม่ค่อยๆออกกันเด้อ
ไม่แม่นบ่
อย่าเอาไม่ออกกันเด้อครับ
อ้ายบ่ได้เหยียบแม่นบ่
บ่เกือบเด้นี่
คือเป็นจังซี่
อุ้ยโดนอยู่น้อยหนึ่งอยู่ดอกคือ
โอ้ยพอไปตองปกเพิ่นเนาะ
แม่น
นี่ยิงเนี่ยมาเห็นพอดี ขอโทษพี่น้อง้
อุ ย นี่ไงครับ
ตัวนี้บ่ต้องเอารูปเนาะเพราะว่าเพิ่นหักลงมาเนาะ
แม่นครับผมโอ้
จิ้มเลยจิ้มเลย
ย
ปาด แค่นี้
ยางพามาอยู่เรื่องหันเกือบเนาะ
นั่นแหละไม่คิดว่ามันพวกกิ๊ก <laughs> สวยเพิ่นแล้วบ่
<laughs> โอ้ย
อายุ โอ้ยพี่น้องแสดงมันอีหลีตัวนี้พี่น้อง
แสดงแรงฤทธิ์อีกบ่มัน
แม่กิ๊กว่าแม่นอีหลีบ่แสดงใส่ไปก็น่าพอกิ๊กสักมาให้
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเอาใส่ไปไหมกิ๊ก
โอ้ย มันอีหลีตัวเนี้ย
พูนเป็นพูนบัดนี้พี่น้อง
อันนี้
อ๋อครับผม
หมวกเพิ่นรุดเนาะ
หมวกรุดกะ
หมวกรุด
ค่อยว่ากันไป
จ้ะ อุ้ยงามแฮงบัดนี้
เอา
ทางนี้จ้ะนี่
งามแล้วครับ
สวยค่ะ
ไปอวยกลับบัดนี้ไม่กิ๊ก
ว่าบัดนี้เบิดคือสิเบิดอีหลีเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับผมเบิดแล้วล่ะคือ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้มีแดดเด้อครับมื้อนี้ มื้อต่อไปก็ลุ้นนำกันไปอีกครับผม เพราะว่าแดดกำลังออกมาครับ ความเอาก็มีมาแน่แล้วครับผม เอาไปครับผม ได้เวลาพากลับบ้านคือเก่าครับผม เพราะว่าตะเวนค่อยลอยต่ำแล้วครับผม ไปผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับผม ใกล้ฮอดรถแล้วครับ ก็มีเอฟซีเพิ่นว่ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ เพราะว่าเสียงนี่มันเป็นเสียงจากธรรมชาติ จักสิเอาออกแบบใดครับผม ครับผม ไปเบิ่งผลงานกันเลยครับ อยู่รถครับผม เอาครับผม ว้า เสื้อแดงแรงฤทธิ์อีกแล้วครับมื้อนี้
เสื้อแดงทำงานเนี่ยพี่น้อง
ถ่ายๆ ครับผม แบบงามเลยเนาะแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ ทำงานตอนจบเนาะ
แม่นครับผม
กำลังสิโง่เมือแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เสื้อแดงทำงานจ้า หมานหมู่นี่เนาะ
แม่นครับผม
หมู่สีเหลืองๆ เหลืองๆ ส้มๆ นี่พี่น้อง งามแฮงจ้ะ นี่จะขายาวๆ หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เอ้ย แต่ก็มีเห็ดบานนำอยู่เด้อจ้ะ ข้างล่างหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ทั้งตูมทั้งบานใส่รวมกันเลยจ้ะพี่น้อง ก็เป็นเห็ดเผิ้งข้าวก่ำก็มีเนาะ เผิ้งแดงขาม ดอกบักใหญ่ๆ นี่แหละจ้ะ
ครับผม
เผิ้งแดงขาลายก็ส่วนมากสิอยู่กับตานี่ค่ะ ตานี่ก็มีบ่หลายจ้ะ ตานี่เป็นเห็ดละโงก เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งสาด เผิ้งแดงขาลายเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
มื้อนี้ก็เห็ดรวมๆ ครับ มีจูมมีบานครับผมมื้อนี้
จ้ะ ถือว่าหมาน ถือว่าหมานสุดยอดเนาะ
แม่นครับผม
หาปลาลางถือว่าหมานสุดยอด เสื้อแดงทำงานจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะ เป็นคลิปของวันที่ 27 เนาะค่ะ มิถุนายน ปี 67 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม กลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
จ้า